มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจับมือ GISTDA นำ GI เพื่อการศึกษาวิจัย สร้างนวัตกรรม เตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยเข้าสู่การสร้างเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการและการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เพื่อร่วมมือกันศึกษาวิจัย พัฒนาสร้างนวัตกรรม และให้บริการทางวิชาการด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ พร้อมกับร่วมมือกันถ่ายทอดพัฒนา และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากร เพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถให้แก่นักศึกษาและบุคลากรซึ่งกันและกันค่ะ ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการ GISTDA กล่าวว่า การลงนามใน MOU ครั้งนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของ GISTDA และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ และการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ รวมทั้งวิทยาการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ พัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงแลกเปลี่ยนบุคลากร เพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถให้แก่นักศึกษาและบุคลากร ภายใต้เงื่อนไขที่ตกลงร่วมกันระหว่างสองฝ่ายนะคะ พร้อมส่งเสริมการเชื่อมโยงการเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมผลักดัน งานวิจัยและนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ รวมถึงด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมอื่น ๆ และร่วมกันส่งเสริมศักยภาพของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ โดยจะร่วมมือกันส่งเสริมและผลักดันงานวิจัยด้านเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ การปรับปรุงหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เรียนรู้จากประสบการณ์จริงอย่างเข้มข้นนะคะ รวมถึงการดำเนินการร่วมกัน เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในระดับภูมิภาคและท้องถิ่นต่อไปในอนาคต ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามกล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตบัณฑิต สร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม มุ่งเน้นการดำเนินงานภายใต้ปรัชญาการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการศึกษาและการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น มีการดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการพันธกิจการเรียนการสอน การวิจัยและบริการวิชาการ ทำงานแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายชุมชน และภาควิชาการนำประเด็นปัญหาและความต้องการของชุมชนท้องถิ่น เป็นโจทย์ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาร่วมกับการใช้องค์ความรู้ การวิจัย สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ โดยใช้บุคลากรที่เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา และสามารถบูรณาการข้ามศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของชุมชนและสังคมได้อย่างครอบคลุมทุกมิติ และเกิดประสบการณ์การเรียนรู้ร่วมกันทำให้ชุมชนเข้มแข็ง และสามารถพัฒนาแบบพึ่งตนเองได้ในที่สุดค่ะ ในการจัดทำบันทึกข้อตกลงความเข้าใจทางวิชาการ การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ด้านเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ เพื่อให้เกิดความร่วมมือทางด้านวิชาการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การพัฒนาหลักสูตร และถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงแลกเปลี่ยนบุคลากร ส่งเสริมและผลักดันงานวิจัย และนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การวิจัยชั้นแนวหน้า ด้านระบบโลกและอวกาศของประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับความร่วมมือในครั้งนี้ และพร้อมที่จะสนับสนุนทุกบทบาทหน้าที่ต่างๆ ที่ระบุไว้ในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสร้างความร่วมมือในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนต่อไปในอนาคต